สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถิ่นกกอกนะคะพอมาถึงบ้านนะคะ เนี่ยมาถึงบ้านฝนก็ตกนะคะฝนตกหนักเลยนะคะ ที่บ้านนะคะ มาถึงบ้านกกอกแล้วนะคะมาถึงก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ฝนตกหนักนะคะ มาถึงบ้าน มาถึงบ้านพอดีนะคะ แต่มาตามทางฝนไม่ตกนะคะ พอมาถึงบ้านนะคะ พอมาถึงบ้านนี่ค่ะ บ้านแม่บุญถิ่นนะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะนี่นะคะ ที่ไลฟ์สดให้ดูเนาะ ก็เห็นแบบนี้แหละนี่นะคะบ้านของแม่บุญถิ่น ฝนตกค่ะฝนตกนี่นะคะ ฝนตกหนักนะคะฝนตกหนักมากเลย อืม น้ำนะคะ ฝนตกอย่างแรงนะคะนี่ มองไปเห็นไม่เห็นภูเขาแล้วนะ ฝนตกค่ะมาถึงบ้านพอดีพอดีนะคะ ก็ขับรถนะคะมากับ แม่ออฟนะคะ มากับแม่ออฟพ่อเปานะคะ มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วก็ฝนก็ตกนะคะ ถือว่าตกแรงนะคะ ไม่ได้ไปไหนแล้วค่ะนั่นแหละว่าจะมากรีดยางนะคะ แต่ฝนตกเนาะ เจอฝนตกก็คงจะไม่ได้ไปไหนนะคะ นี่ ภูเขาภูเขา มาที่กกอกกกตูมนะคะ เห็นแต่ภูเขาเนาะ นี่อยู่อยู่บนบ้านนะคะ อยู่บนบ้านนะคะ ตอนนี้มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะฝนก็ตกแรงแรง นี่นะคะ น้ำฝน น้ำนะคะ ไม่อึดไม่อยากเนาะเพราะว่าฤดูฝนนะคะฝน อืมฟ้าก็ร้องนะคะ มาถึงมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะ มาอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ ฝากด้วยเด้อค่ะมาถึงก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ นี่ค่ะ มองไม่เห็นภูเขาเลยนะคะ เพราะว่าฝนตกแรงมากเลย น้ำนี่ค่ะ น้ำฝนนะคะฝนตกนะคะ บ้านแม่บุญถิ่นนะคะ ถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงฝนก็ตกเลย ตกแรงเลยนะคะ ตกอย่างแรงนะคะฝน ก็คงจะ มานะคะ ว่าจะออกไปดูนะคะ ว่าจะออกไปดูน้ำนะคะ ไปดูข้าวที่นานะคะ แต่ก็ออกไปไม่ได้นะคะ เพราะว่ามาถึงฝนตกเลยนะคะนะฝนตกแรงมากเลยนะคะ ว่าจะออกไปดูว่าหญ้ามีเยอะไหมนะคะ จะได้ออกไปถอนหญ้ากันเนาะแต่มาถึงบ้านนะคะฝนตกนะคะ <laughs> ฝนตกแรงมากนะคะ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี อยู่ที่ไหนก็เข้ามากดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นด้วยเด้อค่ะมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ มาค่ะ ตอนที่มานะคะฝนไม่ตกนะคะ แต่มาได้สักพักหนึ่งเนาะฝนก็ตกลงมาอย่างแรงนะคะเนาะ ตกลงมาอย่างแรงเลยนะคะเมฆหมอกไม่เห็นอะไรเลยค่ะเป็นภูเขานะภูเขาก็มองไม่เห็นนะคะ เพราะว่าเห็นแต่เห็นแต่แสงสายฝนนะคะเทกระหน่ำลงมาเนาะ มาถึงบ้านฝนตกค่ะ อยู่ติดกับถนนนะคะ บ้านแม่ถิ่นติดกับถนนนะคะ ว่าจะไปดูนาสักหน่อยนะคะ แต่ฝนตกเนาะ ฝนตกแรงนะคะ ไปไม่ได้เนาะ คงจะไปไหนไม่ได้นะคะ ก็คงจะพักผ่อนเนาะอ้าวมองกำลังมองเห็นภูเขา ขอบคุณค่ะมาถึงแล้วนะคะ มาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะ ก็ให้ดูน้ำฝนนะคะฝนตกหลักฝนตกแรงนะคะ นี่ค่ะ หลักคลื่นไฟอยู่ตรงโน้นนะคะ ที่แม่ถิ่นเคยไลฟ์สดให้ดูเนาะ นี่นะคะ ฝนตกค่ะฝนตกไปไหนไม่ได้นะคะ นี่นะคะ บ้านแม่บุญถิ่นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ บ้านไม้ธรรมดาธรรมดานี่แหละ ขอบคุณเช่นกันนะคะ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านนะคะ ที่เยื้องๆออกไปนะคะเนาะ ขอบคุณเช่นกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะฝนตกอย่างแรงเลยค่ะ มาถึงเนาะเทเอาเทเอานะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆ ที พี Coffee ที พี Skin ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ